ตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็ค่อนข้างน่าสังเกตนะครับ เพราะว่าจริงๆก็จะมีหุ้นตัวใหญ่ๆในกลุ่มพลังงานแล้วก็กลุ่มสื่อสารนะครับที่นำตลาดขึ้นมา แต่จริงๆเราเริ่มเห็นแรงขายทำกำไรในหุ้นตัวอื่นๆเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ น่าสนใจเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็จะไปคุยกันกับนักวิเคราะห์เพื่อประเมินสถานการณ์การลงทุนนะครับ ผมคุยกับคุณชัยพร น้อมพิทักษ์เจริญจากบล.บัวหลวงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมหุ้นตัวใหญ่ๆนี่ก็ดึงดัชนีหุ้นไทยขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ หนึ่งพันสี่ร้อย
ใช่ครับ
จุดเข้าไปทุกที มีอะไรที่เราสังเกตบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าหุ้นที่ปรับตัวขึ้นส่วนใหญ่ค่อนข้างกระจุกตัวนะครับ
ใช่ครับ
ก็ยังอยู่ในหุ้นที่อยู่ในกลุ่มของธนาคารใหญ่ ในส่วนของกลุ่ม ไอ ซี ที แล้วก็กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับน้ำมัน
ครับ
นะครับ หุ้นโดยทั่วไปยังค่อนข้างจะกระจุกตัว แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าดูตลาดประเทศไทยก็ดูเหมือนจะค่อนข้างจะร้อนแรงเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านนะครับ
ฮะ
ในแง่ของตลาดไทยเองเนี่ยตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ที่ระดับใกล้ๆ หนึ่งพันสี่ร้อย ก็คงเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าดูกันในเชิงของ valuation ของตลาดโดยรวมเนี่ยต้องบอกว่า
อืม
ตลาดตอนนี้ก็เทรดกันร่วมๆใกล้กับ พี อี ใกล้ๆ สิบห้า เท่า
อืม
นะครับแล้วก็หุ้นที่เคยเทรดในลักษณะที่ discount จากตลาดโดยเฉพาะหุ้นที่เกี่ยวกับ ทางด้านสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ
ครับ
ตอนนี้ราคาหุ้นขึ้นมาเนี่ย ในเชิงของ พี อี ก็ไม่ได้ discount ละนะครับฉะนั้นตลาดเองเนี่ยผมคิดว่าจากนี้ไปเนี่ยการเทรดของตลาดก็คงจะ ไม่ได้เป็นลักษณะของการแรลลี่แรงๆนะครับการ take profit ของหุ้นตัวใหญ่ในช่วงระยะเวลาจากนี้น่าจะเกิดขึ้นนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เราคงต้องดูอีกทีนะฮะเพราะว่าต้องบอกว่าในเชิงของตัวเลขต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงกับ มีความชัดเจนนะครับว่าในส่วนของน้ำมันนั้นกลับตัวแล้ว นะครับในเรื่องของ earning แล้วก็ตัวเลขก็ยังไม่ได้กลับตัวนะครับ ผมก็ยังคิดว่าตรงนี้ยังเป็นลักษณะการเทรดแบบเก็งกำไรนะครับแล้วก็เป็นเงินที่ค่อนข้างจะเป็น
อืม
hot money นะครับ
อืมครับช่วงนี้เราแนะนำนักลงทุนยังไงบ้างครับคือคนที่ถือหุ้นตัวใหญ่ตัว Big Cap ตัวที่กำไรมาเยอะๆเนี่ยก็อาจจะ
ครับ
พิจารณา Take Profit ไม่ยากหน่อยแต่บางคนถือหุ้นผิดตัวเนี่ยไม่ไปไหนเลยเผลอๆแดงซะด้วยซ้ำนะฮะ
ครับ ครับใช่เพราะว่าต้องต้องต้องยอมรับอย่างหนึ่งคือครั้งนี้หุ้นกระจุกตัวมากนะครับ
อืม
เอ่อผมคิดว่าเราอาจจะเห็นการกลับมาเทรดบ้าง
ครับ
นะครับ rotation เกิดขึ้นบ้างใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์จากนี้นะครับ เอ่อเมื่อไหร่ก็ตามที่หุ้นตัวใหญ่หยุดนะครับแล้วตลาดไม่ได้มีการ take profit อย่างรุนแรง เราอาจจะเห็นเม็ดเงินเนี่ยกระจายตัวมาที่ไซส์กลางไซส์เล็กบ้างครับ
อืมครับ
ฉะนั้นคนที่ถือหุ้นอยู่ตอนนี้ผมคิดว่าเรายังยังอยู่ในภาพที่ถ้าไม่มีกำไร
ครับ
หรือนะครับขาดทุนอยู่แต่ว่าไม่มากนะครับ
อ่าฮะ
การถือลุ้นในลักษณะของการเห็นการ rotate ของเม็ดเงินอาจจะเกิดขึ้นได้ครับ
อืม
ฉะนั้นแต่ว่าในโดยตัวของ index เองเนี่ยอาจจะไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรมากแล้วนะครับ
ครับ ครับ ตัวตัวกลางตัวเล็กตัวไหนที่ที่พอจะลุ้นให้เงินเข้ามาได้บ้างครับ
ผมมองในส่วนของกลุ่มอาหารน่าจะดูดีนะครับเพราะว่าเราเริ่มเห็นตัวเลขของกลุ่มอาหารในช่วงของ quarter สี่เริ่มออกมาดีกว่าที่ analyst คาดนะครับ
อืม
เราเห็นการอัปเกรดในส่วนของตัวผลประกอบการของหุ้นกลุ่มอาหารเกิดขึ้นนะครับ กลุ่มอาหารก็ตัวหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็น จี เอฟ พี ที
ครับ
นะครับหรือเอ่อ ที ยู ก็เป็นตัวหลักที่เรา
ครับ
pick นะครับ
อืม
วันนี้ ซี พี เอฟ ปรับตัวขึ้นนะครับก็เป็นลักษณะที่เทรดไปตามกลุ่มครับ
ครับ ครับ ถือเงินสดสักกี่เปอร์เซ็นต์ดี ตอนนี้ต้องถือเยอะขึ้นเรื่อยๆไหมฮะ
เอ่อเรายังไม่ได้มีการ adjust ในเรื่องของวงเงินขนาดนั้นนะครับเพราะว่าภาพที่เรามองเนี่ยในเรื่องของตัว
ครับ
volatility หรือความผันผวนของตลาดหุ้นมันไม่ยอมลดลงนะครับ
อ่าฮะ
ฉะนั้นเนี่ยภาพของตรงนี้เนี่ยไม่ได้ทำให้เรามีการ adjust อะไรอันที่สองในเรื่องของแนวโน้มตัวเลขต่างๆของทางทางด้านตัวเลขเศรษฐกิจที่เราอยู่ในโมเดลเนี่ยเรายังไม่มีการเปลี่ยนแปลง
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแนวโน้มของตัวอัตราเงินเฟ้อนะครับแนวโน้มของในเรื่องของอัตราดอกเบี้ย
ครับ ครับ
นะครับตรงนี้ยังไม่ได้มีการ adjust นะครับฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าพอร์ตของการทำ
ครับ
asset allocation อาจจะยังไม่มีการปรับในเรื่องของน้ำหนักในเวลานี้นะครับ
อืม ครับ
สิ่งที่เรามองในเชิงของ tactical สำหรับ asset allocation เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเราเป็น market neutral มาตลอดนะครับ
อืม
ตั้งแต่ที่ตลาดลงไปประมาณใกล้ๆ หนึ่งพันสองร้อย เศษ
อืม
เราจากเดิมเคยเป็นเอ่อ underweight เราปรับมาเป็น neutral นะครับ
อืม
ผมคิดว่าพอตลาดกลับขึ้นมาเทรดตรงระดับใกล้ๆ
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยมีโอกาสที่เราจะมีการ revise จาก neutral กลับไปเป็น underweight อีกครั้งหนึ่งหลักๆเลยผมคิดว่าคงเป็นเรื่องของตัว upside ของตลาดที่จะมาจากในเรื่องของ surprise จากเรื่องของน้ำมันหรือ earning ค่อนข้างจำกัดนะครับ
อืมอืมได้ครับอ่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวขอรบกวนอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ
ได้ครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ทางคุณชัยพรนะครับ แน่นอนครับเวลาดัชนีขึ้นมาเรื่อยๆ แบบนี้เนี่ยนักวิเคราะห์ก็ต้องเอ่อเริ่มแนะนำให้ระมัดระวังบ้างนะครับ เพราะว่าเรื่องของการ take profit หรือว่าทำกำไรเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับตลาดหุ้นในช่วงขาขึ้นอยู่แล้ว มันไม่มีหุ้นตัวไหนที่ขึ้นได้ตลอดอย่างอย่างเดียวนะครับ ขึ้นมามันก็ต้องมีย่อบ้างพักบ้างแล้วเรายังไม่ค่อยเห็นหุ้นตัวใหญ่ ๆ พักบ้างเลยนะครับ โดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มพลังงานปตทปตทสผเนี่ยขึ้นต่อเนื่องจริง ๆ นะครับ ก็หลายคนก็บอกว่าแค่นี้เนี่ยก็ถือว่าเซอร์ไพรส์เหนือความคาดหมายอย่างมากแล้ว แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะพักเนี่ยนะครับ ยังไงคุณผู้ชมก็ลองสังเกตดูก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เลือกตัดสินใจดูก็ไม่กล้าว่าโอ้ขายทิ้งเถอะแล้วทำให้คุณผู้ชมขายหมูเนี่ยเดี๋ยวผมก็ รู้สึกผิดตามไปด้วยนะครับ